สวัสดีค่ะ มาพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่วงข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณ M88 ค่ะ สปอนเซอร์ของเราในวันนี้ด้วยนะคะ ข่าวแรกเลยค่ะสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์นะคะทำสถิติเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูทีมเยือน 4 นัดแรกติดต่อกันเลยค่ะ หลังจากที่ซัดอีก 1 ประตูทำแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะวูฟไป 3-0 ค่ะ โดยแจ็คกริชนะคะ ยิงเบิกร่องตั้งแต่ยังไม่ถึง 1 นาทีแรกค่ะ แล้วก็ได้ฟิลโฟเดนนะคะมาปิดท้ายพร้อมกับขยับแซงอาร์เซนอลนำจ่าฝูงชั่วคราวค่ะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะเขาบุกทั้งเกมค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่แม่นนะคะ ยิงไปโดนเสาทั้งสองหนค่ะ ก่อนที่จะโดนบอร์นมัธนะคะเขายิงนำไปก่อนแต่ว่าโชคก็ยังเข้าข้างค่ะ เพราะว่า VAR ค่ะเขามากลับคำตัดสินให้จุดโทษของอเล็กซานเดอร์อีซักนะคะทำให้เป็นประตูตีเสมอบอร์นมัธไป1-1 เก็บได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งคู่ค่ะสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ค่ะ ในเกมครึ่งแรกนะคะ ทั้งสองฝ่ายเขาผลัดกันขึ้นนำจนช่วงครึ่งหลังค่ะ กลายเป็นทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ยิงรัวอยู่ข้างเดียวเลยนะคะ โดยได้โซนฮึงมินค่ะ ลงมาเป็นตัวสำรองนะคะ แล้วก็คืนฟอร์มเก่งทำแฮตทริกช่วยให้ทีมเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปทั้งหมด6-2 ค่ะ เก็บ 3 คะแนนพร้อมกับขึ้นเป็นรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกค่ะ มาต่อกันที่ฟุตบอลลาลิก้านะคะของทางด้านบาร์เซโลนาค่ะ พวกเขาเปิดบ้านซ้อมใหญ่ในเกมบุกค่ะ ก่อนที่จะถล่มเอาชนะเอลเช่ที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนตั้งแต่ต้นเกมไป 3-0 นะคะ โดยได้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ค่ะ แล้วก็บวกกับอีก 1 ลูกของเมมฟิสเดปายค่ะทำให้ทีมเจ้าบุญโยกเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด 16 คะแนนจาก 6 นัดค่ะแซงขึ้นไปนำจ่าฝูงลาลิก้าชั่วคราวนะคะ โดยมีแต้มมากกว่าเรอัลมาดริดค่ะ 1 คะแนน แต่ว่าแข่งมากกว่า 1 นัดนั่นเองค่ะ และข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะสัปดาห์นี้นะคะโปรแกรมพรีเมียร์ลีกของเชลซีแล้วก็ไบรตันค่ะเขาถูกประกาศเลื่อนออกไปนะคะทำให้ช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะเชลซีเขาลงเล่นอุ่นเครื่องแบบปิดสนามกับไบรตันนะคะแล้วก็เอาชนะไปได้ทั้งหมด2-1 จากการทำคนเดียวไปทั้งหมด 2 ประตูของคานี่ชูเกลเมกามิดฟิลด์ดาวรุ่งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจกันอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะวันนี้ต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ